ไปไหนคะ ไปโรงเรียนไหมลูก เอามา ไปข้างหน้าเลยค่ะลูก เดินไปข้างหน้าค่ะ ว้าว ยังสอดูโคชูนี่ อันนี้พริกโคชู
I
โคชู พริกโคชู
ชื่อ엄마
โอ้โคชู
ชื่อ
โอ้โคชูโคชูพริก ว้าว ต้นเล็กๆเยอะมาก นี่เดียว ออกลูก ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะ
อันเด็ก
เฮมตอกินด้วยเหรอ เอาพริกสีม่วงก็มีดู พริกสีม่วงก็มีใช่ไหมคะ ไปค่ะลูก ดอกไม้สวยๆตอนเช้า ดอกไม้พูดสิ ดอกไม้
อ่า
อ่ะอ่าว้าว มีรถเหรอคะ อ่าบุญบุญบุญ